เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลาดังหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน โดยไม่ต้องตามหา กัน
เร็วๆเลย
เร็วอยู่แล้วโอ้ย3 กิโลเอง เนาะไอ
ไอสติกอุ้มลูกเบิดแล้วค่ะมือเจ้าขาทันไหมอ่ะ
Yeah.
มาร์กอยู่ตรง
ผู้ใดมา
อยู่แถว
ทันบอมือเจ้าขาทันบอ
บาร์อยู่แถวบาร์
พี่บีคลอดเองหรือผ่าคะผ่าค่ะไอสติ๊กให้เขาเจ้าได้เห็นหน้าลูกแน่จังสี่แม่ ทันบ่จ้ะไม่ทันกี่คนคะใครไม่ทันกดหนึ่งให้อีกหนึ่งรอบใครไม่ทันกดหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับเซรั่ม
What he do like? Is hiccup or what?
ฮิกอัพเฮา
Can you see?
นั่นแหละ
ใช่มาร์ก
Yeah?
หนึ่งรอบนะคะมือเจ้าขาหนึ่งรอบนะคะคนละหนึ่งรอบผู้ใด
ตี
Yeah.
บ่ทัน27 28 29 30 31 32 33 35แล้ว
Can I have the pillow?
อันตี้เอาหมอนมายัดให้ไอสติ๊กเนี่ยนะคะ35 42 50เนาะมือเจ้าเนาะ
อันใหญ่อยู่ใส่
ขอบคุณหลายๆค่ะ ทานโกโก้นะคะประจำขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปาด 45 45แล้ว
ไม่ทันรอสักครู่นะคะมือเจ้าขารอสัก30ขวด เดี๋ยวให้อันพี่พยาบาลมาเบิ่งลูกก่อนค่ะ
ปากหมดเร็ว30ขวดหมดเดี๋ยวนี้อันนี้หนึ่งขวดเด้อขวดอยู่ใส่ขวดน้อยๆ
อย่าว่าขวดน้อยถอขวดใหญ่ปานนี่ใส่ได้ตั้งบัก2 เดือนก็สิเมื่อวานเซรั่มกูขวดน้อยบักฮา เซรั่มผู้อื่นเขานี่ซ้ำหัวนิ้วโป้งนี่เซรั่มกูเบิ่งแน่เนี่ยใหญ่ซ้ำหัวคนพุ่นล่ะ ขวดน้อยๆว่าสั้น
เราแค่เราไปวางเฉยๆมันก็โอเคค่ะ
ห่วย ทำไมน้องไม่สบายนะไม่ใช่ไม่สบาย
ปาด นางบิดา
โมเมนต์มาบ่สบายนะคะเขาสบายดีค่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่า
อืม
แม่เปิดแอร์บางที่นะคะมุเจ้าเนาะน้องยังหายใจทางปากไม่เป็นการที่แบบว่าเขามีขี้มูกไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่สบายนะคะมุเจ้าเนาะ
15ขวดสุดท้าย
คือเขาไม่ได้ว่าแบบว่า
เป็น30ขวดเด้อ
เจเดนไม่ได้มีขี้มูกขนาดนั้นค่ะ
อืม
แต่ว่าคือแบบว่าเขาหายใจ มันขี้มูกตันดังซื่อๆตามจำนวนเด้อ
เบิ่ง11 13 16 18 19คน
นะคะกดหนึ่งมาคนละหนึ่งครั้งนะคะมาเจ้าขา
กดหนึ่งผู้ใดบ่ทันกดหนึ่ง19คน20คน2
บ่ทัน นั่งนับหาแม่มึงติ
เป็น 42แล้ว
เฮ้ยสิบ่ให้กูด่าได้จังไงเปิดมา 50
โอเคอีกหนึ่งรอบ เป็นอย่างมึงด่ากู ลูกสิได้ยินเด้
กูปิดหูลูกก่อน
กูบ่อยากลูกเฮ็ดคือแม่เฮ็ดคือแม่บางทีฮะ อ้าว
กูสั่งเว้ย
50 ขวด
50 ขวดนะคะมื้อเจ้าขาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ กับราคา 100 ใหญ่ส่ำหัวควายมึงพุ้นล่ะ ขวดน้อยๆ ว่าซั่น อุ้ย ทำไมน้องไม่สบายนะ ไม่ใช่ไม่สบาย
นางบีด่า
บ่แม่นว่าบ่สบายนะคะ เขาสบายดีค่ะ เขาไม่ได้เป็นอะไร แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่า แม่เปิดแอร์บางที่นะคะมื้อเจ้าเนาะ น้องยังหายใจทางปากไม่เป็น การที่แบบว่าเขามีขี้มูกไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่สบายนะคะมื้อเจ้าเนาะ
15
คือเขาไม่ได้ว่าแบบว่า
เป็น 30 ขวด
เจเดนไม่ได้มีขี้มูกขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าคือแบบว่าเขาหายใจ มันขี้มูกตันดังซื่อๆ เนาะ ทุกคนเนาะ
10 ขวดสุดท้ายมื้อเจ้า 10 ขวด 8 ขวดสุดท้าย 5 ขวดสุดท้าย
5 ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมื้อเจ้าขา กับเซรั่มหน้าเงา อ้ายสติ๊กหาเรื่องอีหลีเด้มื้อเจ้า
อิหยังหาเรื่อง เป็นอิหยัง
หาเรื่อง looking for the trouble ให้กูด่า เขาเจ้าว่าจังซี่ บอกว่าเซรั่มกูขวดน้อยๆ ว่าซั่น
บ่ กูบ่เอามาขวดน้อย
ๆ น้อยแม่มึงอยู่ไส ขวดใหญ่ปานนี้
Like, if you compare with อันนี้
แล้วมึงสิไป compare หาแม่
อันนี้ใหญ่ อันนี้น้อย อันนี้เป็นขวด 30 ml ดี Yes อ้ายสติ๊กฮู้แล้ว เป็นอ้ายสติ๊กจับอยู่บ้านเด้
ของผู้ใดนี่
อ้ายสติ๊กเด้
ของอ้ายสติ๊กบ่
Yes บ่มีแล้ว ติ๊งติ๊งติ๊ง
บ่พอขายอีกแล้ว
ตบมือเด้อ เจเดน
อ้ายสติ๊กเอามาจากบ้านนะ
Yes.
เอามาให้หยัง
มาเล่นกับนางบี
เบิ่ง ให้กูตบมือ ให้เจเดนตบมือ
บ่มีแล้ว
เบิดอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าขา เอ้ย พี่พยาบาลมาแล้วครับ มาแล้วครับผม หนูลองฟังเบิ่งเพิ่นเป็นบ่
ได้ ได้
เดี๋ยวขอมาก่อนนะคะ โอเค ไปก่อนลูก
Seems he hiccups a lot เนาะ
เอ้ยเนาะ
Seems he hiccups.
อันนี้ให้ อันนี้ให้ลูกชาย อันนี้เอาไปหาเพิ่นเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณเด้อ
ยืมเอานำตลาด
อันที่สิให้ลูกอีกเด้อ สิมีของขวัญอีกเด้อ
โอ้ย บ่ต้องเอาละเด้อ ขี้คร้านขายของละเด้อ นี่เด้อ ที่ให้หนู ให้หนูตอนโตเด้อลูกเด้อ ให้หนูใส่เงินเป็น หนูก็ค่อยเอาก้อนนี้ไปใส่เด้อลูกเด้อ
นี่
บักห่า เงินล้านกู
เอาไว้นี่มันไปบ่
มึงอยากได้มึงก็มีลูก เดี๋ยวกูเฮ็ดให้
เออ เดี๋ยวก็ไปผลิตก่อน